โดนจนได้ โดนจนได้ อืม ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ มาแล้วมาแล้วโดนทั้งสองคนสมัยวิ่งเลย <laughs> โหใหญ่โดนก็โดนครับไปไปดู โอ้ ไซส์โลอัพทั้งนั้นเลยครับ ใหญ่เจอใหญ่ครับ เฮียนี่กดไปห้าตัวแล้วผมตัวแรกอยู่เลย <laughs> ผมตัวแรกอยู่เลยนะครับ ฝีมือไม่ถึงกันวันนี้ <laughs> วันนี้ โอ้วันนี้อ่อนเหลือเกินโอ้ต้องยอมเฮียแล้ววันนี้ โอ้ เนี่ยครับไซส์โลเนี่ยเรียกว่าโลนะทีนี้โลครึ่งได้ กัด sinking วิบวับครับ กดไปห้าตัวผมตัวแรกนะ โอเคผมครับ ไม่ล้ม บุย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 ไอ้บุยบุยเป็นชะโดเปล่า โดน โดนเข้าแล้ว ตามมาจากนู่นเลยนะเนี่ย มาช่วยเอานี่ โอ้ยกัดนี่ <laughs> ตามมากัดตามมากัด โอ้ฝนตกเริ่มมากัดโหดอีกทีครับ ซิงกิ้งวิบบับ เริ่มทำงานแล้วนะเริ่มทำงานแล้วของผมเนี่ยเริ่มทำงานแล้ว <laughs> ของเฮียเขาเปลี่ยนไปตีอย่างอื่นแล้วครับเขาได้คุ้มแล้ว ซิงกิ้งวิบบับครับ เคาะไปเรื่อยครับปาล์มอยู่ตามแนวหญ้านะครับ เคาะไปเรื่อยอย่าท้อ ปาล์มกัดจังหวะช้า โอเคฝากด้วยครับขอบคุณครับ ตอนนี้เราใช้เทคนิคเอาป๊อปเรียกปลานะกับนี่ป๊อปเก้าเนี่ย <laughs> กัดยากหน่อยนะป๊อปเก้าเนี่ย แล้วผมก็จะตีซิงกิ้งตามตูด เฮียต้องป๊อปจุดครับเฮีย ป๊อปจุดป๊อปจุด ป๊อปจุดจะดี ตามมาถึงนี่เลย เฮียเสร็จผมแล้ว <laughs> ตัวนี้เสร็จผมนะ กัด กัดซ้ำไปเรื่อยครับย้ำไป เนี่ยเต็มคำของจริงครับ เต็มคำของจริง กัดสีเขียวนะเมื่อกี้กัดป๊อปของเฮียนะครับแล้วก็ ผมก็จับ ซิงกิ้งลงไป โอ้โหโลครึ่งได้ครับตัวนี้ นี่ครับดูเหยื่อครับ สีเขียวสีสันสวยงามครับ กัดดีจริงๆขอบคุณครับ นะเนี่ย ตีสีนี้นะ ตะกี้สีนี้ของเฮียได้ห้าตัว นะเรายังไม่ได้สักตัวเพราะว่าสีนี้ก็น่าจะกัดดีเนี่ย ตอนนี้อากาศมัน ฝนมันตกครับหาสีสดๆนะครับ โดนนั่นไง เสร็จผม เทคนิคครับ การเคาะ sinking นะครับตอนนี้ปลามันเป็นหญ้าพื้นเป็นหญ้าตีอย่างอื่นไม่ได้เลยได้แต่ป๊อปกับ sinking นะครับ แล้วก็ เคาะ พยายามเคาะที่ทีให้เหยื่อมันอยู่กับที่ครับปลามันพวกนี้มันจะไม่ค่อยตามเหมือนที่เราตีพวกปลาหินนะตามหินตามลานนะมันไม่ค่อยตามมันจะขึ้นมาฉวยแล้วก็จะลงอยู่ที่เดิมย้ำๆที่เดิมนะครับเทคนิคนะครับ ปลาอยู่ที่เดิมครับ เดี๋ยวก็กัดอีกครับ ปลาอยู่ตามกอหญ้าครับมันขึ้นมาฉวยแล้วก็ลง พยายามเคาะให้มันช้าครับ เคาะที่ทีนะครับ เดี๋ยวก็ฉวยครับ นั่นครับ ไม่โดนเบ็ดไม่โดนเบ็ด โดน กัดที่เพอวิ่งวิ่งโอ้ กัดที่เพอโอ้ใหญ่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  <laughs> จะไปไหน โห กัดสีนี้อีกแล้ว <laughs> ผมแล้ว ต้องเปลี่ยนใช้สีนี้สีเดียวนะครับ
นู่นที่มันกัดตรงนู้น เนี่ยมันขึ้นดิ้วได้เลย
ก็เร็วๆหน่อยไง
ที่ลอยตัว
โอ้ เกตมันเริ่มเลย มาทั้งเกตใหญ่เกตเล็กกันเนี่ย <laughs> โหเกี่ยวข้างนะฉวยเบ็ดคม ต่อต่อครับหลุมเดิมหลุมเดิม โหมาแล้ว โหไซส์ใหญ่ โลกว่าแน่นอนตัวนี้ เคาะไปเรื่อยๆครับ เคาะไปเรื่อยเคาะไปแบบ เจอช้าๆเคาะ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 เดี๋ยวมันจะขึ้นมาช่วยเองเลยนะครับ ก็เคาะไปเรื่อยเดี๋ยวกันตีไปตีไปเดี๋ยวก็กัด action ตัวไอตัววิบวับเนี่ยมันใช้ได้นะ